แท่งปริซึม น้ำหนัก 5 นิวตัน มีหน้าตัดเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ยาวด้านละ L วางบนพื้นที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตเท่ากับ 0.4 ถ้าออกแรง P ในแนวขนานกับพื้นกระทำกับปริซึม ตรงตำแหน่งดังที่แสดงในรูป โดยค่อยๆเพิ่มแรงขึ้นจนคำนวณว่า สามารถทำให้ปริซึมพลิกได้หรือไม่ ถ้าได้จะต้องใช้แรง P เท่าใดนะครับ และเขาก็ให้ช้อยมาว่านะครับพลิกได้กับ ไม่พลิกนะครับ ตรงนี้เราก็ ยังไม่จำเป็นจะต้องไปอ่านมากก็ได้นะครับ เราก็ ดูคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ในเรื่องของช้อยนะ ข้อนี้ทำค่อนข้างยาวนะครับ เดี๋ยวคุณจะต้อง ย่อเอาโจทย์นะฮะให้มันเล็กๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค เอาไว้อย่างนี้นะครับ อันดับแรกครับ เราต้องตั้งสมมติฐานก่อนนะครับ คาดเดาก่อนว่ามันจะไม่พลิกนะครับ ก็คือเราต้องเอาสมดุลเข้ามาจับก่อนนะครับ อย่างนี้ครับ เราก็เทคโมเมนต์เลยครับ โมเมนต์ทวนครับ เท่ากับ โมเมนต์ตามนะครับ โอเค ตรงไหนเป็นโมเมนต์ทวนโมเมนต์ตามบ้างนะครับ แรงที่กระทำนี่มีแค่2แรงนะครับ ก็คือน้ำหนักใช่ไหมครับ 5 นิวตันนะ กับ ค่า P ก็คือ แรงดึงใช่ไหมครับ จุดที่จะเป็นจุดนะครับ หมุนก็คือจุดนี้นะฮะ เพราะว่าออกแรง P ใช่ไหมครับ ก็นึกภาพดูถ้ามันจะพลิกคว่ำได้ มันก็จะพลิกคว่ำ มานะครับ โดยที่มีจุดนะครับ มุมขวานี่แหละครับ เป็นจุดหมุนนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูนะครับ ระยะทางนะ จากแนวแรงถึงจุดหมุนเนี่ย คราวนี้เขาให้มานะครับ โดยที่เราต้องแตกนะครับ ระยะออกไปนะครับ ให้ตรงนี้นะครับ แตกออกมาในแกน y นะ ให้ตรงนี้แตกไปเป็น L sin ซีตานะครับ โอเคไหม ตัวนี้คือ แนวยาวนะครับ นี่ เป็น L sin ซีตา คราวนี้ครับ เรามาดูว่าโมเมนต์ไหนเป็นโมเมนต์ทวนโมเมนต์ตามบ้างนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ มันจะพยายามที่จะ หมุนมาด้านนี้ แสดงว่าเป็นโมเมนต์ตามเข็มนะครับ เจ้าตัวนี้อะไรครับ แน่นอนครับ มันก็เป็นโมเมนต์ทวนเข็มนะครับ มาด้านนี้คือทวนเข็มนะ โมเมนต์ เพราะนั้น โมเมนต์ตามก่อนก็ได้นะครับ โมเมนต์ตามก็คือ P นะครับ แรง P ส่วนระยะทางนะครับ จากจุดหมุนถึง นะจุดหมุนถึงแนวแรงนะครับ มันก็เป็นระยะทางนะ L sin เซตาเนี่ยก็คือเท่านี้เห็นไหม คราวนี้ต่อครับ ทวนเข็มนะครับก็เป็น5นิวตันนะครับ คูณครับ สมดุลตรงนี้มันเป็น4โทษทีนะครับเป็นสามเหลี่ยม ด้านเท่าเพราะนั้น จุดสมดุลนะครับ หรือว่าจุดศูนย์กลางมวลก็ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะฉะนั้นก็แบ่ง L ออกมา2ส่วนนะครับก็คือเราจะได้ว่า L ส่วน2ครับเห็นไหมฮะ ระยะทางจากจุดหมุนถึงแนวแรงก็คือเป็น L ส่วน2เพราะฉะนั้น L ตัดกับ L นะครับ แล้วทำไงต่อนะ ไซน์ซีตาตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นไซน์60ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไซน์60ก็คือ รูท3ส่วนด้วย2โอเค5ส่วน2นี้นะครับ ตัดนะครับเพราะฉะนั้น p เท่ากับ5ส่วนด้วยรูท3นิวตันนะครับถ้าคิดออกมาเป็นตัวเลขนะครับ ก็จะได้ว่าเท่ากับ 2.89 นิวตัน ก็คือถ้าเผื่อออกแรงไป 2.89 นิวตัน มันก็จะ สมดุลนะครับ ก็คือโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามแต่ถ้าออกมาเป็น3นิวตันล่ะครับ แน่นอนครับมันจะล้มมันก็จะพลิกนะครับมันจะพลิกนะฮะ ถึงจะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดก็ตามนะครับมันก็จะพลิกได้นะครับโอเคไหม คราวนี้ต่อมาครับ โจทย์เขาไม่ได้ถามแค่นี้นะครับ เขาถามว่า มันจะพลิกจริงไหมหรือว่ามันจะถลายออกไปใช่ไหมครับ แล้วก็มาดูเงื่อนไขต่อมานะครับ เราดูตัวนี้น่ะ เรารู้อยู่แล้วว่า n นะครับเท่ากับ mg นะครับแรงขึ้นเท่ากับแรงลงแรงตั้งฉากใช่ไหมครับ บางทีเราก็จะเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับว่าเป็น n นะฮะ เท่ากับ mg เพราะนั้น n เท่ากับ5นิวตันใช่ไหมครับ โอเคนะ เรามาดูครับว่าเขาให้สัมประสิทธิ์ความเสียดทานมาก็คือ 0.4 เพราะฉะนั้น แรงครับ ถ้ามันอยู่ในภาวะสมดุลนะครับก็คือแรง ซ้ายเท่ากับ แรงขวา ถ้ามันมีขนาดเท่ากันนะครับมันก็จะเริ่มเคลื่อนที่ได้นะครับ แรงไปด้านซ้ายก็คือแรงเสียดทานครับเห็นไหมฮะไปด้านซ้ายเดี๋ยวคุณจะวงให้ดูนะ นี่คือแรงไปด้านซ้าย ส่วนแรงไปด้านขวาก็คืออะไรครับ แรง P นี่แหละเห็นไหมฮะก็มีแรงเดียวที่เป็นแรงไปด้านขวานะก็คือ เท่ากับ P เพราะฉะนั้น F นะครับแรงเสียดทานก็คือมีสูตรว่า mu n นะ ซึ่ง n เมื่อกี้เราพูดไปแล้วครับแรงตั้งฉากก็คือ5นิวตัน สัมประสิทธิ์ความเสียดทานก็คือ 0.4 ครับ เพราะนั้นเป็นไงครับ ค่า P นะครับ ก็มีค่านะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะ2 นิวตัน มันจะเริ่มถลายนะผมจะสรุปให้เป็นคำพูดนะครับ ตรงเนี้ย2 นิวตันนี่ก็คืออะไรครับ เริ่มถลายส่วน 2.89 นิวตันเป็นไงครับ เริ่มล้ม โอเค คราวนี้เรามาดูเอาข้อมูลตรงนี้นะครับ เอาไปตอบคำถามครับ เขาบอกนะครับ keyword มันอยู่คำนี้ครับว่า ค่อยๆเพิ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ เพราะนั้นผู้ถามอย่างนี้ครับผู้ถามว่าระหว่าง 2 นิวตันเนี่ยกับ 2.89 นิวตันเนี่ยมันจะเจอตัวไหนก่อน ถ้าเผื่อว่าเราเพิ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเพิ่มแรง P เนี่ยขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนครับ มันจะเจอ 2 นิวตันก่อน นึกออกไหมครับ มันจะเจอ 2 นิวตันก่อน เพราะนั้นก่อนที่มันจะล้ม มันจะเป็นไงก่อน มันจะถลายครับ มันจะไม่ล้มครับ เพราะว่าพอนึกภาพออกไหมว่ามันพอถึง 2 นิวตันก็เลื่อนฟืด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 ไปใช่ไหมแรงเสียดทานมันน้อยไงนะครับ แต่ถ้าเผื่อแรงเสียดทานมากไปไงครับ มันก็เป็นไง ล้มง่าย แต่ถ้าแรงเสียดทานน้อยมันก็ถลายง่าย นึกถึงความเข้าใจออกไหมครับ โอเคไหมแต่ว่าหัวใจอยู่ที่ว่าเราไม่สามารถไปล่วงรู้อะไรได้ก่อนทั้งหมดนะครับ เราต้องตั้งสมมุติฐาน ตั้งสมมุติฐานก็คือการเดานั่นแหละครับ เดาคาดการณ์ก่อนว่าไปครับ อ๋อ มันต้องอยู่ในสภาวะสมดุลของการหมุนนะ ลองพิสูจน์ดูนะว่ามันใช้แรงไปเท่าไหร่นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เอาทฤษฎีอื่นมาจับดูเปรียบเทียบกันซิก็แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสมมติฐานเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าเผื่อว่านักเรียนใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในการคิดโจทย์ปัญหา นักเรียนก็จะสามารถทำได้ทุกข้อและถูกหมดทุกข้อเลยนะครับ อันนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ของนักเรียนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามอ้าวตอบว่าไง3หรือ4ครับข้อ3ว่าไม่พลิกเพราะวัตถุเริ่มถลายเมื่อแรง P เท่ากับ 0.5 นิวตันก็ไม่ใช่เนาะต้องตอบข้อ4นะครับ โอเคครับ